อะไรมั่ง มีไข่เจียว แครอท แตงกวา มะระขี้นก น้ำพริก น้ำพริกตาแดง หวบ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 น้ำพริกตาแดง มา ขอข้าวเลย ข้าวร้อนๆ วันนี้ขอกินมือ นะ ขอกินมือแซ่บๆ วันนี้คือวันศุกร์ ศุกร์ของเรา ร้อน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  ร้อน สามทัพพี อืม ข้าวร้อนๆนะ กับ ไข่ ไว้ กลิ่นจะได้ไม่โชย จะได้ไม่ต้องมีใครมาแซวเรา คนที่บ้านแซว กินต่อ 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 กระเทียม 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 เห็นไหมเนี่ย ไม่รู้วิดีโอนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ เพราะว่า โทรศัพท์อยู่ในท่าตั้ง ลองดู ไข่ยังไม่ อืม อืม กระเทียม มะระนี่มันขมเนาะ ขมแต่ ก็เหมือนอร่อยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ กระเทียมกระเทียม ผักกระเทียม ไข่ ไข่ทอด กินมือนี่มันอร่อยนะพูดถึงว่า อย่าว่านู่นว่านี่เลย ขอข้าวอีกหน่อย ข้าวสองถ้วยอ่ะ โอ้ ใครจะเลี้ยงไหววะ ใครจะเลี้ยงไหวเนาะ อืม อันนี้ก็อร่อย อืม อืม ไข่ อืมกระเทียมดอง อร่อยอะ อืม ยอดมาก กินยังไงดีกว่า กินให้โลกรู้ไปเลย ว่ากินกระเทียม พอกินแล้วกลิ่นมันจะหึง หึง มาละ แตงกวา อืม เมื่อก่อนอยู่บ้านก็กินแบบนี้แหละ ถ้าอยู่บ้าน กินมือ ชอบ ชอบกินกับมือ ผักหมดเลย กินด้วยนะเนี่ย ดูไลฟ์พี่ปุ๊กไปด้วย พี่ปุ๊กสาวโคราช ใครที่ยังไม่รู้จักกันที่ไปดูในไลฟ์สดก็จับไม้จับมือกันนะคะ เราน้องใหม่เหมือนกัน จับมือกันปะ เดินไปด้วยกัน อืม เก่งอ่ะ มันที่จะหมดถ้วยแล้ว มือเลอะมาก กินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวาน ดูคลิปนี้ใกล้จะจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือกด ซับสไครบ์ กระดิ่งดังกิ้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 ง เราจะได้ติดตามกัน เราจะได้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ